สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับสองทุ่มครับวันนี้สิบสองสิงหาคมสองห้าหกแปดครับ มาพูดคุยกับพี่น้องชาวนาก่อนนอนวันนี้ครับ ชาวนาครับนาปีไร่ละพันสองครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่หนึ่งหมื่นสองพันบาท นะ กับนาปรังไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่หนึ่งหมื่นบาท อันนี้พรุ่งนี้ลุ้นฟังข่าวดีครับ ลุ้นเนี่ยลุ้นฟังข่าวดีหรือไม่ดีนะ คือ พรุ่งนี้วันที่สิบสามสิงหาคมสองห้าหกแปดจะมีการประชุมคณะกรรมการนบขชุดใหญ่ หรือชื่อเต็มก็คือคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาตินี่แหละ พอมีประชุมตัวนี้เขาก็จะพิจารณาว่า เรื่องเกี่ยวกับไร่ละพันนาปรังนี่ครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่นี่จะช่วยหรือไม่ช่วยหรือยังไง นี่แหละรอฟังข่าวดีหรือไม่ดีก็ต้องพรุ่งนี้แหละครับสิบสามสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับ ในขณะที่นาปีไร่ละพันสองจะเป็นไปตามนี้ไหม ไร่ละพันสองครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่หนึ่งหมื่นสองพันบาทไหมจะช่วยแบบนี้ไหมหรือว่าจะเอาประเด็นที่นบขชุดใหญ่เคยเคยเห็นชอบไปแล้วก็คือช่วย ไร่ละห้าร้อยเป็นเงินกับช่วยไร่ละห้าร้อยเป็นปุ๋ยทำนองนี้ครับ คือห้าร้อยบวกห้าร้อยในสิบไร่นะนบขชุดใหญ่เคยมีมติอย่างนี้ไว้แล้วครั้งก่อนโน้น แต่ว่าพอวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานี่นบขชุดเล็กคืออนุกรรมการนบขด้านการผลิตนี่ประชุมกันใหม่บอกว่าขอช่วยไร่ละพันไร่ละพันสองนาปีครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่ เงินอย่างเดียวอ่าไม่เกินหมื่นสอง นี่แหละเขาก็ชงเรื่องนี้เข้าที่ประชุมนบขชุดใหญ่ เสร็จแล้วนบขชุดใหญ่จะเอาแบบไหนจะเอาไร่ละพันสอง สิบไร่หมื่นสองช่วยชาวนาหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ถ้านบขชุดใหญ่ไม่เอาตามเขาเอาห้าร้อยต่อไร่ไม่เกินสิบไร่ให้เป็นเงินบวกกับห้าร้อยเป็นของ ให้ไปซื้อของผ่านแอปธนาคารธกสนั่น เอาห้าร้อยบวกห้าร้อยสิบไร่เขาจะเอาแบบนี้ไหมถ้าเอาแบบนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะก็เพราะนั้นรอลุ้นฟังข่าวดีหรือข่าวไม่ดีก็ต้องพรุ่งนี้แหละครับสิบสามสิงหาคมสองห้าหกแปดนะเพราะว่าพรุ่งนี้สิบสามสิงหาคมสองห้าหกแปดนี่ประชุมนบขชุดใหญ่ครับหลังประชุมนบขชุดใหญ่จะติดตามข่าวมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับค่ำคืนวันนี้สองทุ่มก็นำมาพูดมาคุยกันพอพอได้นอนหลับคืนวันนี้ก่อนนะส่วนพรุ่งนี้ลุ้นข่าวดีหรือไม่ดีทราบพรุ่งนี้แหละครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ